สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ไม้บรรทัดนะครับ ในการทำ24ภูเขาแล้วก็การทำปากั้วครับ เรามาหากันตั้งแต่แรกก่อนนะครับ ว่าปากั้วยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูก่อนว่าตัวนี้ก็คือทิศเหนือนะครับ ทิศเหนืออยู่ตรงนี้นะครับ จื้ออยู่ตรงนี้ที่0องศานะครับ และตัวนี้ก็คือทิศใต้นะครับ 180 องศานะครับ ตัวโง่นะครับ ผมจะ เขียนการหาปากั้วให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เราเริ่มจากปากั้วก่อน ปากั้วใช้ช่องไหนครับ ใช้ วงกลางนะฮะ วงกลางนะครับ อันนี้ปากั้วนะฮะ เฉียนเทียนปากั้วกับโพเทียนปากั้วนะครับ ปากั้วก่อนฟ้าแล้วครับปากั้วหลังฟ้า มาดูก่อนเลยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็เกิดจากจุด3จุดนะฮะ เส้นมันก็ต้องตรงแน่นอนนะครับ เราก็มาดูเลยครับ ปากั้วก่อนฟ้านะครับ เอาก่อนฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วกัน ก่อนฟ้านะครับ ก็ก่อนฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้เหนือนะฮะจื้อนะครับ เหนือ นะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นคง ตัวนี้ก็จะเป็นเคียง นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ตัวนี้ก็เป็นสูง นะครับตัวนี้สูงก็จิง นะครับจิง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเกิง นะครับ แล้วก็เป็นตัวเป็นค่ำ ตัวนี้ก็เป็นตวย และตัวนี้ก็จะเป็นลี ครับ นี่หลังฟ้านะครับ หลังฟ้าผมเอาสีน้ำตาล นะครับ หลังฟ้าก็ เริ่มต้นจากค่ำเลยครับ เขียง นะครับ เราก็ตวย เราก็คง แล้วก็ลี แล้วก็สูง แล้วก็จิง แล้วก็กึ่ง โอเค อันนี้ก็คือปากั้วนะครับ อันนี้ก็เฉียนเทียนนะฮะ อันนี้โฮเทียนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเฉียนเทียนนะฮะ นะครับ ปากั้วนะครับ ก็ไว้ดูสุยโขนะครับ สุยโขฟา สุยโขฟ้า สุยโขฟ้านะครับ ก็คือการ ละเมิดกันระหว่างกั้ว หรือว่าอาจจะไว้สำหรับดูการเกิดของอสูรธนูนะครับ พวกช่องลมพวกอะไรที่มันมาปะทะโดนตรงนี้ เราจะไม่ดูเฉียนเทียนนะฮะ เราดูโฮเทียนนะฮะ อันนี้ดูโฮเทียน อันนี้โดนคุณแม่ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อันนี้โดนคุณพ่อ เนี่ยนะครับ โอเค อันนี้คือ ปากกั้วนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการทำ24ภูเขานะฮะ24ภูเขาเนี่ยมันจะใช้วง <coughs> ในกับวงกลางนะครับ วงนอกไว้ทำอะไร วงนอกเป็นตัวบ่งบอกครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยวงนอกเนี่ยมันเป็นตัวแบ่งของภพฟ้านะฮะเดี๋ยวผม อันนี้มันเป็นภพฟ้า อันนี้ภพ คนอันนี้ภพดินเนี่ยภพฟ้าภพคนภพดิน ภพฟ้าอันนี้เป็นของภพฟ้านะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ ชุดนี้มันใช้สำหรับภพฟ้ากับภพฟ้ากับภพ คน อันนี้ภพดิน เรามาดูแต่เราส่วนใหญ่เราใช้ภพดินนะฮะเราไม่ได้ใช้ภพอื่น เรามาแบ่ง24กั้วก่อนนะครับ จะใช้2วงนะฮะ ก็คือ วงในสุดแล้วก็วงกลาง ครบไหมครบแล้ว เราก็จะแบ่งนะฮะ ที่การแบ่งก็ เราก็ขีดไปเลย3เส้น3จุดก็ทำให้เกิด1เส้น อันนี้8กัวก่อน ได้8กัว แล้วก็ต่อมาก็เป็นภูเขานะฮะ ใน1กัวก็จะมี3ภูเขา นะครับฟ้าดินคนฟ้าดินคน ผม เขียนเส้นกั้วให้เข้มหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็คือตัวกั้วเนี่ยจะอยู่เส้นนี้ จะได้รู้ว่าภพไหนเป็นภพไหน ตัวนี้ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งก็คือตัวนี้ โอเค โอเค ทีนี้เราก็จะขอเขียนเลยนะครับ อันนี้ก็ ยิม จื้อ กุย นะครับ ถัดไปก็คือ ชิว เกิง เอียง นะครับ ต่อไปก็คือ กะ เบา อีกนะครับ ต่อไปก็คือ ซิง นะครับ แล้วก็ซุง ครับ จี นะครับ แล้วก็ เปีย เต็ง โง่ เต็ง นะครับ แล้วก็บี คง แล้วก็ซิม แล้วก็แก ยิ้ว นะครับ เอามาก็ใส่ไปให้ครบเลยนะครับ โบ แล้วก็เคียง แล้วก็อันสุดท้ายคือไห ครับ อันนี้ก็ได้ 24 ภูเขาละ 24 ภูเขาตัวนี้เราก็จะวัดได้ สมมุติว่าตรงนี้มันก็คือ 0 องศาเนาะ อันนี้ก็คือ 180 องศา เส้นที่เป็นเส้นกลางเนี่ย เราก็เอานี่มาจุดอยู่ตรงนี้ เส้นที่เป็นเส้นกลางก็คือ เนี่ย 180 องศา 270 ใช้สีน้ำเงินลองดูนะ ไม่ตรงซะหน่อย เอียงไปนิดนึง ก็เราก็จะรู้ว่า 0 องศาตรงนี้ 180 90 270 นะครับ ทีนี้สมมุติว่าบ้านเนี่ย สมมตินะครับ ผมวาดบ้านลงมา เป็นบ้าน สมมติว่าบ้าน ประตูหน้าบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ บ้านนั่งนะครับ 220 องศานะครับ 220 องศาก็คือซัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 220 องศาก็คือซัวอยู่ที่ คุงซัว ครับ คุงซัวเนี่ยเราก็จะต้องมา 220 เราก็ต้องวาดเส้นก่อน สมมติบ้านอย่างนี้อย่างนี้ ลากเส้น อันนี้ผมก็วาดไม่ค่อยตรงนะ แต่ว่าเอาคร่าวๆให้ดูแล้วกันว่าวิธีการทำอย่างไร แล้วลากเส้นมาปุ๊บนะสมมตินี่เส้นตั้งฉากกับหลังบ้านแล้ว ก็หาเลยเนี่ย220 220 ตรงข้ามคือ 40 แล้วทีนี้เราก็วาด24ภูเขาเลย นะครับ เราต้องหาจุดกึ่งกลางบ้านก่อนนะครับ อันนี้จำเป็นต้องหานะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้หาให้ ว่าเอาสอนวิธีการใช้ไม้บรรทัดก่อนนะครับ อันนี้เราดู 220 ตัวเนี้ยมันก็จะตัดกับอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่ อยู่กึ่งกลางบ้าน สมมติกึ่งกลางบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติแล้วกัน จริงๆ ถ้ากึ่งกลางบ้านนี้มันจะต้องเป็น มีอันนี้ออกมาหน่อยนึง อย่างนี้แล้วกันมันก็จะกึ่งกลางบ้านจะประมาณนี้ นะผมทำเพิ่มให้ เราก็220เราเส้นนี้กับเส้นนี้ เราก็ทับขึ้นไป220นะ ใกล้เคียงใกล้เคียง ทำใกล้เคียงกัน220 130แล้วก็คือ220เราก็ต้องเอา220มาลบ90นะครับลบ90มันก็จะเหลือ130นะครับตรงนี้ก็จะเป็น130เราก็ต้องดูว่า130ตรงไหมเนี่ยตรงนี้ตรงละ130 130ตรงนี้ก็ต้องเป็น310สมมติเราวาดเส้นหลักพอเราได้เส้นหลักแล้วเนี่ยอีกฝั่งนึงก็คือ310นะครับพูดง่ายก็คือใน4ทิศเนี่ยก็คือ220 130 310แล้วตรงนี้ก็40องศา อันนี้นะครับทีนี้ก็เป็นคุง นะครับคุง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสุง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเคียง แล้วตัวนี้ก็คือ กึ่ง โอเคเราก็มาวาด สมมติว่าเราได้แล้วเราก็จะมาวาดครับวาดเส้น24ภูเขา นี่ผมอาจจะมันไม่ค่อยตรงนะ แต่ก็ทำให้ดูคร่าวๆก่อน ว่าวิธีการใช้ไม้บรรทัดใช้ยังไง เพราะว่าอันนี้ก็กะๆเอา เราก็จะได้ละ เราก็ได้มาทั้งหมดเนี่ย เราจะรู้เลยว่าทิศนั่งตรงนี้มันเป็น คง นะครับ ทิศต่อมาก็คือทิศนี้ก็คือสุงมันอยู่ในสุง ฮะแล้วทิศตรงนี้ก็คือเคียง ตัวนี้ตัดมาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือเคียง ครับ แล้วตัวนี้ก็คือกึ่ง ทีนี้เราก็ไล่เลยครับ ไล่ว่าจื้อจะอยู่ที่ไหน นะครับ เราง่ายๆ เรา คงอยู่ตรงนี้ เราก็ลอกเลยครับ ซิม แกไม่จำเป็นต้องไปนั่งท่องจำฮะ อิว ซิว ครับไห ยิม จื้อ กุย นะครับ อันนี้ก็ ทิว หายไปไหนอีกทิศนึงอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มันหายไปไหน อะไรเกินมาบอกว่า คงแก แกอิงตึงปก เคียงไห หนึ่ง ไห อ๋อใช่ อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้ทิว เราก็ เอียง นะครับแล้วก็กะ แล้วก็เป้า แล้วก็อีก แล้วก็ สิง ทุ จี เปีย งอ แล้วก็สิง งงนิด เต็ง แล้วก็บี้ เบี้ย โอเต็งบี้สูง โอเคครับ อันนี้ผิด โอเค เนี่ยเราก็จะรู้เลยประตูหน้าของเราตกอยู่ที่ทิ่วกับกุย นี่นะครับ นี่วิธีการหาครับ โอเคครับ อันนี้อาจจะผิดพลาดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้มองแล้วผิด จริงๆควรจะใช้หลายสีนะฮะ จะได้จำได้ โอเคครับ